ยินดีต้อนรับทุกท่านที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยสำหรับ 10 อันดับศัตรูสุดหลอนภายในเกม ซึ่ง EP นี้ก็จะเป็น EP ที่ 2 นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ชม EP แรกก็สามารถกลับไปรับชมกันได้นะครับ เอาละครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปรับชมกันได้เลยครับ UT จากเกม Resident Evil ภาคที่ 4 โดยเจ้า UT นั้นเป็นสัตว์ประหลาดที่ค่อนข้างจะแข็งแกร่งและน่ารำคาญเป็นอย่างมากเลยครับ เรานั้นจะเจอกับเจ้า UT ในตอนที่ขึ้นไปยังลิฟต์ลอยฟ้าครับ ซึ่งบนลิฟต์ลอยฟ้านี้นั้น เราจะมีพื้นที่ในการเคลื่อนไหวที่ค่อนข้างจะจำกัดครับ อีกทั้งลิฟต์แต่ละอันนั้นจะค่อยๆตกลงไปหากเรานั้นไม่สามารถหาทางออกได้ทันเวลา และในตอนที่เรานั้นกำลังหาทางออกอยู่ เจ้า UT นั้นก็มักจะโผล่มาเพื่อขัดขวางเราเป็นพักๆครับ แถมในเฟสแรกนี้นั้น เรายังไม่สามารถฆ่ามันได้อีกด้วย รูปร่างลักษณะภายนอกของมันนั้น ครึ่งบนนั้นจะเหมือนกับมนุษย์ ส่วนข้างล่างนั้นจะคล้ายกับตะขาบ แม้ว่าเจ้า UT นั้นจะมีรูปร่างอย่างนี้ แต่มันกลับเคลื่อนไหวได้เร็วอย่างไม่น่าเชื่อเลยครับ และในเฟสที่ 2 มันก็จะกลายร่าง และสร้างอาวุธที่เหมือนกับกรรไกรออกมาครับ และสิ่งนี้เจ้า UT สามารถใช้มันป้องกันกระสุนได้ด้วยครับ และหากเรานั้นโดนสิ่งนี้โจมตีเข้าไป รับรองเจ็บหนักแน่นอนครับ Fingercreeper จากเกม Elden Ring โดยเจ้า Fingercreeper นั้นก็ถือว่าเป็นหนึ่งใน monster จากเกม Elden Ring ครับ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่บอสภายในเกม Elden Ring ก็ตาม แต่อย่างที่เรารู้กันครับว่าเกม Elden Ring นั้นเป็นเกมที่ค่อนข้างยาก แม้แต่มอนธรรมดาก็สามารถฆ่าเราได้ครับ ซึ่งเจ้า Fingercreeper นั้นจะมีรูปร่างคล้ายกับมือขนาดยักษ์ มีนิ้วอยู่เป็นจำนวนมาก และบางนิ้วก็จะสวมแหวนเอาไว้ด้วย จนมันกลายเป็นเอกลักษณ์ของ Fingercreeper ไปเลยครับ แถมเจ้า Fingercreeper นั้นค่อนข้างที่จะโจมตีเร็วด้วยครับ แม้ว่ามันนั้นจะไม่ค่อยโหดเท่าไหร่ แต่หากมันมามากกว่า 2 ตัวขึ้นไปแล้วก็งานหนักแน่นอนครับ Exomutant จากเกม Cold Fear โดยเจ้า Exomutant นั้นจะเป็นปรสิตที่อาศัยอยู่ภายใต้ทะเลลึกมามากกว่าหลายล้านปีแล้วล่ะครับ แต่แล้ววันหนึ่งก็ได้มีเรือผ่านเข้าไป และก็ได้พบกับปรสิต Exo และนั่นก็ทำให้เจ้าปรสิตตัวนี้เข้ามาฝังในร่างมนุษย์ และกลายเป็นภาชนะใหม่ให้กับมัน และเมื่อใดที่เจ้าปรสิตนั้นเข้าสู่ร่างกาย มนุษย์ผู้นั้นก็จะตายลง และกลายเป็นเพียงแค่ภาชนะที่โดนมันควบคุมเท่านั้นครับ โดยร่างกายภาชนะนั้นจะเคลื่อนไหวเหมือนกับซอมบี้เลยครับ แต่มันนั้นกลับไม่ได้อึดอัดอย่างนั้น ตัวของปรสิตเอ็กโซนั้นสามารถเคลื่อนไหวได้อย่างรวดเร็ว และเงียบเชียบเป็นอย่างมากเลยครับ และเมื่อเรานั้นนำมันมารวมกับบรรยากาศที่ค่อนข้างจะหลอน ในขณะที่บริเวณโดยรอบนั้นค่อนข้างจะมืด เจ้าปรสิตเอ็กโซก็จะกลายเป็นศัตรูที่น่ากลัวเป็นอย่างมากเลยครับ Bitores mendez จากเกม Resident Evil 4 Bitores mendez นั้นถือว่าเป็นหนึ่งในบอสจากเกม Resident Evil ภาคที่ 4 นั่นเอง ความแข็งแกร่งของเมนเดสนั้นไม่ต้องพูดถึงเลยครับ เพราะเขานั้นสามารถเอาชนะลีออนได้หลายต่อหลายครั้งเลยครับ และตัวของเมนเดสนั้นถือว่าเป็นหนึ่งในลูกน้องไม่กี่คนที่ลอร์ดแซดเลอร์นั้นให้การยอมรับอีกด้วย รูปร่างลักษณะภายนอกของเขานั้นเป็นชายร่างสูงใหญ่ อีกทั้งความแข็งแกร่งของเขานั้นมีมากกว่าคนทั่วไปหลายเท่าเลยครับ และนี่ยังเป็นแค่ร่างแรกของเขาเท่านั้นนะครับ แต่หลังจากที่เมนเดสแปลงร่าง ตัวของเขานั้นจะยืดออกมาเหมือนกับตะขาบ ในการเผชิญหน้ากับเมนเดสนั้น ให้เรานั้นเล็งไปที่กระดูกสันหลังของเขาก่อน จากนั้นก็กดปุ่มยิงจนกว่าร่างของเขานั้นจะขาดออกจากกัน หลังจากที่ร่างของเมนเดสนั้นแยกออกจากกันแล้ว เราก็อย่าเพิ่งชะล่าใจนะครับ เพราะเมนเดสนั้นยังไม่ตาย อีกทั้งการเคลื่อนไหวของเขานั้นยังรวดเร็วมากขึ้นอีกด้วยครับ บอกเลยครับ ในตอนที่แปลงร่างครั้งแรกนั้นก็นับว่าน่ากลัวแล้ว แต่หลังจากที่ร่างของเมนเดสนั้นแยกออกจากกัน ร่างนี้กลับน่ากลัวยิ่งกว่าอีกครับ Afflicted จากเกม Resident Evil Revelations 2 ซึ่ง Afflicted นั้นก็คือการทดลองอาวุธชีวภาพที่เกิดจากเชื้อไวรัส T4Bo โดยเชื้อไวรัสนี้นั้นจะสามารถทำให้มนุษย์นั้นกลายพันธุ์และกลายเป็นอาวุธทำลายล้างได้อย่างสมบูรณ์แบบ แต่กว่าการทดลองนั้นจะสำเร็จได้ เหล่าผู้ถูกทดลองนั้นก็ต้องเจ็บปวดทุกข์ทรมานอย่างนับไม่ถ้วน แต่หากมันสำเร็จแล้ว อาวุธชิ้นนี้ก็นับว่าอันตรายอย่างยิ่ง เพราะเหล่า Afflicted นั้นจะแข็งแกร่งและรวดเร็วกว่าซอมบี้ทั่วไปเป็นอย่างมาก ในการเผชิญหน้ากับ Afflicted นั้น เราต้องระมัดระวังตัวให้ดี เพราะเหล่า Afflicted นั้นจะมีหลากหลายรูปแบบ มีทั้งตัวว่องไว ตัวที่ถึกทน และบางตัวแม้ว่ามันนั้นจะโจมตีช้า แต่ความรุนแรงของมันนั้นก็นับว่าอันตรายอย่างยิ่ง Ghost จากเกม Tormented Soul Ghost นั้นถือเป็นหนึ่งในศัตรูที่น่ากลัวที่สุดจากเกม Tormented Soul เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นรูปร่างลักษณะภายนอกของมัน หรือแม้แต่พลังของมันก็ตาม โดยเจ้าศัตรูตัวนี้นั้นจะเป็นหญิงชรา ร่างกายเหี่ยวย่น แค่ลักษณะภายนอกของมันนั้นก็นับว่าน่าขยะแขยงเป็นอย่างมากแล้ว แต่การเคลื่อนไหวของมันนั้นก็กลับทำให้มันนั้นดูน่ากลัวมากยิ่งขึ้น ซึ่งมันนั้นจะไม่ได้เดินหรือวิ่งเหมือนกับศัตรูทั่วๆไปครับ เพราะมันนั้นจะลอยอยู่กลางอากาศ แม้ว่าการเคลื่อนไหวของมันนั้นจะช้าก็ตาม แต่เรานั้นก็ไม่สามารถที่จะฆ่ามันได้ง่ายๆ และหากเรานั้นต้องเผชิญหน้ากับมันจริงๆ แล้วก็รีบหนีให้ไวดีกว่าครับ หากใครเคยเล่นเกม Tormented Soul แล้วก็คุณนั้นจะไม่มีวันลืมศัตรูตัวนี้แน่นอนครับ Berserker จาก Gears of War Berserker นั้นถือเป็นศัตรูที่มีร่างกายกำยำและมีความดุดันเป็นอย่างมาก ตัวของมันนั้นมีความแข็งแกร่งกว่ามนุษย์อย่างท่วมท้น แม้แต่กระสุนก็ยังไม่สามารถจะสังหารมันลงได้ง่ายๆ แม้ว่าเจ้า Berserker นั้นจะแข็งแกร่งขนาดนี้ แต่มันก็มีจุดอ่อนเช่นกันครับ เพราะเจ้า Berserker นั้นตาบอดนั่นเอง มันนั้นจะโจมตีศัตรูจากการได้ยินครับ และการโจมตีของเจ้า Berserker นั้นค่อนข้างรุนแรงเป็นอย่างมาก หากเราเผลอทำเสียงนิดเดียวแล้วก็ตัวของเจ้า Berserker จะพุ่งเข้าใส่เราอย่างไม่ปราณีเลยครับ Slime Scholar จากเกม Bloodborne เกม Bloodborne นั้นถือว่าเป็นหนึ่งในเกม Souls ที่ขึ้นชื่อในเรื่องความยาก และศัตรูแต่ละตัวภายในเกมนั้นก็ค่อนข้างจะน่ากลัว และ Slime Scholar นั้นก็เป็นหนึ่งในนั้นครับ รูปร่างลักษณะภายนอกของมันนั้น ครึ่งบนจะเหมือนกับมนุษย์ใส่ชุดบัณฑิตเอาไว้ ส่วนครึ่งล่างนั้นก็จะเป็นสลาม ตัวของเจ้า Slime Scholar นั้นจะเคลื่อนที่ค่อนข้างที่จะช้า และในตอนที่มันนั้นเข้ามาใกล้ๆเรา ตัวของมันนั้นก็จะคลานมาด้วยครับ แต่นั่นก็ทำให้มันนั้นน่ากลัวมากยิ่งขึ้น อีกทั้งพวกมันนั้นมักจะอยู่กันเป็นฝูงอีกต่างหาก แม้ว่าเจ้าตัวนี้นั้นจะไม่ได้เก่งกาจอะไรมากมาย แต่ถ้าเทียบความหลอนแล้วก็เจ้า Slime Scholar นั้นเป็นหนึ่งในศัตรูที่น่ากลัวที่สุดในเกมนี้เลยครับ Reanimate Corpse จาก Dark Souls 3 เจ้า Reanimate Corpse นั้นเป็นหนึ่งในศัตรูจากเกม Dark Souls 3 ครับ ตัวของมันนั้นไม่ใช่ทั้งบอสหรือว่าศัตรูที่เก่งกาจอะไรมากมาย โดยพื้นฐานแล้วมันก็คือ Undead ภายในเกมนี้นั่นแหละครับ ตัวของมันนั้นทั้งเคลื่อนที่อืดอาดและยืดยาดและการโจมตีแต่ละครั้งนั้นก็ไม่ได้รุนแรงอะไรเลยครับ แต่ความน่ากลัวจากเจ้าศัตรูตัวนี้ก็คือมันนั้นไม่ได้มาตัวเดียวครับ เพราะมันนั้นมักจะมาเป็นฝูงตลอด เรียกได้ว่าไม่หวั่นไม่ไหวเลยครับ หากมาตัวเดียวเรานั้นจะสามารถจัดการมันได้ง่ายๆ ตีทีเดียวเราก็จะสามารถฆ่ามันได้แล้วครับ แต่เมื่อไหร่ที่มันมาเป็นฝูงแล้วก็ความอันตรายของมันก็จะโผล่ออกมาในทันทีเลยครับ และบางตัวมันนั้นจะมีปรสิตเกาะอยู่ด้วย และเจ้าพวกนี้ก็จะอันตรายกว่าเจ้าตัวอื่นๆเลยครับ หากเรานั้นจำเป็นต้องเผชิญหน้ากับเจ้าพวก Reanimate Corpse จริงๆ แล้วก็ให้เรานั้นรีบจัดการก่อนที่มันนั้นจะรวมเป็นฝูงได้ และรีบชิ่งหนีให้ไวที่สุดดีกว่าครับ Scarlet จาก Silent Hill Homecoming Scarlet นั้นเกิดขึ้นมาจากดร.มาร์ตินที่ได้สังเวยลูกสาวตัวเองให้กับพระเจ้า จนก่อให้เกิดปีศาจที่น่าเกลียดน่ากลัวขึ้นมา รูปร่างลักษณะภายนอกของ Scarlet นั้นจะเหมือนกับตุ๊กตาที่มีแขนขายืดยาวกว่าปกติ สูงกว่าคนทั่วไปถึงหลายเท่า โดยเปลือกนอกของ Scarlet นั้นจะห่อหุ้มไปด้วยชิ้นส่วนของตุ๊กตา ซึ่งทำหน้าที่เป็นเหมือนกับชุดเกราะให้กับเธอ ในเฟสแรกที่เรานั้นต้องเผชิญหน้ากับ Scarlet เรานั้นต้องทำลายเกราะตุ๊กตาของเธอออกให้หมดก่อนครับ หลังจากเราทำสำเร็จตัวของ Scarlet นั้นก็จะเคลื่อนที่ด้วยความว่องไวมากยิ่งขึ้น เธอนั้นจะคลานสี่ขาและกระโดดไปมาเหมือนกับแมงมุม ในขณะที่เลือดของเธอนั้นไหลออกมาจากผิวหนังและเอ่อนองเต็มพื้น บอกเลยครับ เจอฉากนี้เข้าไปยังไงก็ต้องมีขนหัวลุกกันบ้างเลยครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ 10 อันดับศัตรูสุดหลอนในวิดีโอเกม EP ที่ 2 และหากใครชื่นชอบวิดีโอนี้ยังไงก็ฝากกดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ